ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง เอาข่าวสารข้อมูลมาฝากกัน กะวันนี้ก็วันที่ 12 13 มิถุนาแหละแม่นบ่ 13 หรือ 12 บ่รู้ บ่แน่ใจ กะแถวบ้านผมก็ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มทิ้งช่วงแล้วแหละ สำหรับนาไผที่สิเฮ็ดนาหว่านข้าวแห้งกะถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จากกลางเดือนไปถึงปลายเดือนมิถุนาเนี่ย ฝนมันจะทิ้งช่วง อย่าฟ้าวพี่น้อง อย่าฟ้าว รอก่อน รอก่อน เพราะว่าฝนมันยังไงมันก็ทิ้งช่วงพี่น้อง บ่ต้องไปฟ้าว บ่ต้องไปรีบหรอก ผมเห็นคนฟ้าวๆ เขาเฮ็ดกะ รีบทำก็ใช่ว่าจะได้เกี่ยวก่อน ฟ้าวเฮ็ดก็บ่แม่นว่าสิได้เกี่ยวก่อน ก็เกี่ยวพร้อมกันเบิดล่ะพี่น้อง คือจั่งนานี่เนี่ย นานี่พี่น้อง นาตม เขาเฮ็ดนาตม เห็นบ่ เขาเฮ็ดนาตม หม่องออก หม่องบ่ออก ทางพู้น เห็นบ่ หม่องเขียวก็เขียว หม่องทางพู้นน้ำท่วมก็บ่ทันออก หรืออาจจะไม่ออกแล้ว ข้าวเน่าแล้วก็ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ารีบเกินไปพี่น้อง ฟ้าวเกินไป คือจั่งหม่องนี้ เห็นบ่ บ่มีข้าวเลย ข้าวบ่งอกเลย เพราะว่าหม่องนี้น้ำท่วม เห็นบ่ หม่องหั้นมีอยู่ มีข้าวอยู่ นี่แหละพี่น้อง มัน ถ้าเฮ็ดฟ้าวเกินไปนี่ รีบเกิน นาตมนี่ คือเฮ็ดนาตมนี่พี่น้อง การทำเทือกนี่ ปรับดินอิหยังนี่ คือมันต้องปรับดินให้ได้เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าถ้าปรับดินบ่ได้ปุ๊บเนี่ย ดินบ่เสมอกันปุ๊บนี่ น้ำมันสิขังบัดนี้ พอน้ำขังนะ มันสิเฮ็ดให้ข้าวมันเน่าพี่น้อง แล้วก็มันสิเฮ็ดให้ข้าวบ่งอก มันบ่คือนาแห้งเด้ ถ้านาหว่านข้าวแห้งนี่ เราไม่ต้องปรับดินอิหยังให้มันมากมาย แม่นบ่ เพราะว่ามันออกทุกจุด นี่แหละคือข้อเสียของไอ้นาตมพี่น้อง เพราะว่าก็คือชาวนาเฮาก็ ถ้าเขามีรถเอง ถ้ามีรถเอง มีเครื่องจักรเอง ก็ได้พี่น้อง ก็เฮ็ดได้แม่นบ่ แต่สำหรับคนที่ไม่มีรถ ไม่มีเครื่องจักร คือจั่งผมนี่แหละ ผมบ่มีรถ ผมจ้างเขา พอจ้างเขานี่ มันก็บวกมาในต้นทุนพี่น้อง แม่นบ่ พอมันบวกมาในต้นทุนน่ะ เราจะสั่งให้เขาทำให้มันดีหน่อย เขาก็คิดเราเพิ่ม เราก็ไม่กล้าเลยทีนี้ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเงินแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง การเฮ็ดนานี่พี่น้อง เฮ็ดแนวใดก็ได้ให้มันประหยัดต้นทุนที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด ก็คือพี่น้อง ผมคิดว่านะ นาหว่านข้าวแห้งนี่ ประหยัดต้นทุนที่สุดแหละ แล้วก็ข้าวก็งอกดีที่สุด ถามว่า นาดำ นาอันนั้น นาดำ นาตมมันดีบ่ มันก็ดีพี่น้อง แต่ว่ามันเฮ็ดยาก มันใช้เวลาเหมือน เอายกตัวอย่างเช่นนาตมนี่พี่น้อง นาตมนี่ มันเฮ็ดยากกว่านาหว่านแห้งเด้ ถ้านาหว่านแห้งเนี่ยหว่านเสร็จแล้วก็ปั่น แล้วก็แล้วเลย บ่ต้องมาเบิ่งน้ำเบิ่งใน บ่ต้องมาเป่งน้ำ แม่นบ่ แต่สำหรับนาตมนี่พี่น้อง พี่น้องต้องมาขุดร่อง มาเซาะร่อง มาปล่อยน้ำออก เสียเวลาอีก แม่นบ่ ถ้าน้ำท่วมมา ต้องสูบน้ำออกอีก มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย มันหลายขั้นตอนเกินพี่น้อง พอมันหลายขั้นตอนนี่ มันเฮ็ดให้ต้นทุนมันสูง คือบางคนก็บอกว่า ฉีดยาคุม ฉีดยาคุมหญ้า หญ้ามันจะได้ไม่เยอะ นาหว่านตม แน่ เห็นบ่ ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าเข้าไปอีก ก็เพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีก แต่ถ้าหว่านข้าวแห้งนี่พี่น้อง บ่ต้องไปฉีดยาคุมหญ้าอิหยัง หว่านแล้วก็แล้วเลย แล้วก็รอตัดเทื่อเดียวเลย แต่นาตมนี่ผมว่ามันหลายขั้นตอนพี่น้อง เหมาะสำหรับคนที่ <coughs> นาตมนี่เหมาะสำหรับคนที่มีเวลา เวลาเหลือเฟือ เวลาแบบทุ่มเทให้กับนาเต็มที่อิหยังประมาณนั้นน่ะ แต่สำหรับคนที่มีงานประจำหรือว่ามีงานอย่างอื่นทำนี่ ผมว่านาตมก็บ่อยากค่อยเหมาะปานใด เหมาะสำหรับนาแห้งซะมากกว่า ก็คือว่าล่ะ ภาคอีสานเฮานี่ มันควบคุมน้ำบ่ได้พี่น้อง เฮาบ่รู้ว่าน้ำมันสิมาตอนใด แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็นาหว่านข้าวแห้งนี่ เหมาะที่สุดพี่น้อง ก็ไผสิเฮ็ดนาตม หรือว่าสิเฮ็ดนาในช่วงนี้ก็ สำหรับนาไผที่มันมีน้ำอยู่ก็ให้รอไปก่อนพี่น้อง ให้รอไปก่อน อย่าฟ้าว รอเบิ่งอีกสัก 1 อาทิตย์พี่น้อง ฝนตอนนี้กำลังทิ้งช่วงเลย กำลังแห้งตอนนี้ บ้านผมก็เบิ่งว่า ขี้เมฆบางๆ แดดจ้าๆ แบบนี้ โอ้ย บ่ตกพี่น้อง บ่ตก บ่ตกได้ 3 มื้อแล้ว ทิ้งช่วงได้ 3 มื้อแล้ว ดูพยากรณ์ก็ ฝนก็ทิ้งช่วงพี่น้อง ฝนก็ทิ้งช่วง ก็คลิปนี้ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อาจจะไม่มีสาระอะไรพี่น้อง คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรมากมาย มาถ่ายให้เบิ่งว่าไอ้ที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นนาตมน่ะ ที่ผมบอกว่าเวลามันงอกแล้วจะถ่ายให้ดูนะ เห็นบ่ นาตมมันงอกบะดะบะดางพี่น้อง ตรงงอกบ้างไม่งอกบ้าง เพราะว่าหยัง เพราะว่าปรับดินไม่ได้ ปรับเทือกไม่ได้ ตรงที่น้ำท่วม แถวนู่นก็ข้าวก็บ่งอกอีก ก็เสียเวลามาซ่อมอีก เพราะฉะนั้นก็ผมว่านาหว่านข้าวแห้งดีที่สุดพี่น้อง โอเค ส่ำนี้ล่ะ พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว โอเค ส่ำนี้ล่ะ